สวัสดีตอนเย็นๆครับทุกคนบรรยากาศกำลังเย็น <laughs> ลงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะครับ แสนดีออกจากห้องแล้วนะครับ ห้าโมงเย็นกับบรรยากาศสี่สิบองศาครับทุกคน เพื่อนออกมาเบิ่งแม่อุ้ย เอาฟืน ฟืนไหมเต้นี่อุ้ย ไหมอยู่นี่เหรอ ไหนมันออกมาก็ยังรับคือเก่านอนเบิดมื้อเบิดคืนก็ยังรับคือเก่า
มันขี้ค้าน
<laughs> ขี้ขานเหรอ
อ๋อ มันขี้ค้านนะนะ
เช้า
มันเจ๊
อืม เพิ่นออกมาเล่นนะแม่อุ้ยออกมารับบรรยากาศนี่ครับแต่ว่าตอนกลางเว็นฮ้อนอีหลีครับตอนนี้แดดร่มลมตกนะครับมันก็ถือว่าอ้าวอยู่แต่ก็ เย็นขึ้นมีลมนี่ครับมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้แดดเบิดมื้อนะแต่ว่า มันร้อนมากทุกคนมันฮ้อนแบบฮ้อนอีหลีอ่ะ เออ แสนดีออกมาอยู่กับแม่อุ้ยเหรอ ฮะหนูหนูไม่ตื่นเหรอลูก
มารับลม
มารับลมหนูไม่ตื่นเหรอลูก แต่ฮ้อนอีหลีเลยนอนในห้องแอร์ยังเหงื่อออกเลย เหงื่อออกเลยเช้า ห่มผ้าลาย <laughs> เหมือนกับแม่มันใส่สิ้น <laughs>
ผมบ่ดกเนาะ
ผมกำลัง กำลังสีดก อืม พ่อจะไปเติมแก๊สนะครับอยู่อำเภอ สิไปเติมแก๊สนะครับ อืม อยู่กับลูกสองคนดูแลแม่ด้วยนะแสนดี เบิ่งปากมันกำลังรุดนะอันนี้ก็ทา ทาวัสลินใช่ไหมทาวัสลินสำหรับเด็ก นะครับทาบ้างแล้วก็เอาน้ำอุ่นเช็ดออกบ้างนะครับก็ให้ลอกออกตามปกติแล้วมันเป็นปกติของเด็กน้อยที่กินนมนะครับ อืม คนช่วยพ่อไปแล้วนะลูก พ่อไปแล้วเด้อ อีล่า อันนี้ก็กำลังลอก <laughs> เพิ่นบ่ได้ บ่ได้สนอย่างเลยนอนอย่างเดียวเฮ้ย บางขากำลังลอกแล้วเนาะ นี่อืม กำลังค่อยๆลอกออก อ๋อ อยู่กับแม่นะครับ อืม ไปไว้กันเหรอ เอาไปดังเหรอ เอาไว้นี่เหรอ เอ้าหลุด <laughs> หลุดเลย มันหลุด อุ้ย หลุดเด้นี่ เชือกมันอันนั้นไหนฟางมันบ่นี้ อ่ะ อ่ะคุณแม่ เดี๋ยวมัดอันนี้เพิ่นก่อน โอเคทุกคน เดี๋ยวไปมัดนี้ให้ไว้ก่อน ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับแสนดี บ๊ายบายสวัสดีนะจ๊ะ เออ ออกมารับลมมื้อนี้ฮะ
แกงปลาตรงนั้นหวานมัน
แกงกาใส่ผักหวาน ต้นผักหวานอยู่ครับ เออเดี๋ยวผมมัดฟืนให้เพื่อนใหม่กันนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ